เนี่ยนะฮะจริงๆก็เป็นคนที่สนิทกันมากอยู่แล้วนะครับก็มีอะไรก็โทรหาก็บอกบางทีบอกว่า มาไม่ได้อะไรที่ผมก็บอกไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็บอกท่านเลขาเพิ่งไป ยังมีไข้อยู่ <laughs> นะฮะ ซึ่งไม่มีปัญหาเลยนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่า เราเองเนี่ยรู้สึกภูมิใจเช่นเดียวกันแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้ทางสมาคมและก็ทางน้องๆมาเยี่ยมที่เมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับนอกจากว่า ในฐานะที่เป็นบริษัทไทยเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียกว่ามีส่วน ร่วมในการให้กำลังใจนะฮะทั้งสมาคมแล้วก็ทั้งโค้ชนะฮะแล้วก็ทั้งน้องๆนักกีฬาทุกคนนะครับนะฮะก็อีกครั้งนะครับขอบคุณใน
สาระ ล่ำซำค่ะ แล้วก็ผู้บริหารทุกๆท่านของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดค่ะ ตั้งแต่ สิบสาม ปีเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆให้ทีมเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเทนนิสค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ร่วมถ่ายภาพการมอบเงินสนับสนุนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนค่ะ ทาง backdrop
นะครับนะครับทีละกล้องนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นะครับกล้องนี้นะฮะ
สักครู่ครับสักครู่ครับสักครู่ครับ
ครับครับ
นี่ไงมีม็อกอัพ
ครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับ ครับหนึ่งสอง
สักครู่ครับสักครู่นะครับสักครู่ครับ สักครู่นะครับ บนบนเข้าได้นี้ครับเดี๋ยวจะเพิ่งนะ
ทีละ เอาหมายตรงนิดนึง น้องคนนี้ครับโอเค เดี๋ยวครับ หนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง
ยินดีด้วยเทนนิส
ครับ
หนึ่งสอง
สักครู่ครับ
ดูนะครับ สอง
สักครู่นะครับ
คุยกันครับ